ลอยมา ทั้งที่รอบตัวไม่มีใครอยู่บ้างไหมครับ หรือบางครั้งคุณเหลือบตาไปเห็นผู้หญิงชุดไทยผมยาว ยืนอยู่ใต้ต้นไม้มืดครึ้ม แล้วพอหันกลับไป เธอก็หายไปต่อหน้าต่อตา คืนนี้ผมจะเล่าเรื่องที่อยู่คู่ความเชื่อของชาวบ้านไทยมาเนิ่นนาน เรื่องของผีนางตะเคียน วิญญาณสาวที่สิงสถิตอยู่ในต้นตะเคียนใหญ่อายุนับร้อยปี หมู่บ้านเล็กๆ ริมแม่น้ำสายหนึ่ง ชาวบ้านใช้ชีวิตเรียบง่าย ทำไร่ ทำนา จับปลา ที่ท้ายหมู่บ้านมีต้นตะเคียนใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง สูงตระหง่าน รากใหญ่แผ่ไปทั่ว ผิวลำต้นหยาบดำ มีศาลไม้เล็กๆ ตั้งอยู่ใต้ต้น ผ้าสามสีพันแน่น พวงมาลัยแห้งแขวนระโยงระยาง ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าว่า เมื่อราว 80 ปีก่อน มีหญิงสาวตายทั้งกลมในแม่น้ำตรงนั้น วิญญาณของเธอสิงสถิตอยู่ในต้นไม้ และกลายเป็นนางตะเคียน คืนหนึ่ง กลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านตั้งวงดื่มเหล้ากันจนเมา มีคนท้ากันว่า ไปลองของที่ต้นตะเคียนกันสิ อยากรู้จริงไหมว่านางตะเคียนมีจริงหรือเปล่า พวกเขาหอบเหล้า ธูป เทียน ไปนั่งตรงโคนต้นตะเคียนและพูดจาลบหลู่ ถ้ามีจริงก็ออกมาให้เห็นหน่อยสิวะ ไม่งั้นไม่เชื่อหรอก ทันใดนั้น ลมแรงพัดวูบ เปลวเทียนดับลง เสียงน้ำในแม่น้ำดังโครกคราก เหมือนมีบางอย่างโผล่ขึ้นจากใต้น้ำ ทุกคนหัวเราะกลบเกลื่อน แต่ตั้งแต่วินาทีนั้น เรื่องหลอนก็เริ่มขึ้น ไม่กี่วันต่อมา หนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นถูกพบเป็นศพจมน้ำตายริมตลิ่ง ดวงตาเบิกโพลง ปากอ้ากว้างราวกับเห็นสิ่งที่น่ากลัวสุดขีด อีกคนหนึ่งเริ่มละเมอกลางดึก เขาบอกว่าเห็นผู้หญิงชุดไทยยืนอยู่ปลายเตียง ยกมือแตะผมช้าๆ จ้องมาที่เขาด้วยดวงตาแดงฉ่ำ ชาวบ้านเริ่มแตกตื่น บางคนเดินผ่านศาลตะเคียนแล้วได้กลิ่นน้ำอบไทยชัดเจน บางคืนได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆ มาจากต้นไม้ ต่อมามีชายต่างถิ่นขับรถผ่าน เห็นศาลตะเคียนแล้วหัวเราะเยาะ เขาจอดรถลงไปเตะพวงมาลัยเก่าต่อหน้าชาวบ้าน แล้วพูดว่า ไร้สาระสิ้นดี ชาวบ้านได้แต่ส่ายหัว ไม่กล้าห้าม ผลคือรถของชายคนนั้นพุ่งชนต้นไม้เสียชีวิตในคืนนั้น ศพถูกนำกลับมาผ่านหน้าศาล ทุกคนต่างพูดว่า นี่คืออาถรรพ์นางตะเคียน